แต่ว่าเห็นไหมผมก็ขับรถหาเงินอย่างเดียวเลย ผมยังคิดเลยว่า จริงๆผมอยากจะปิดช่องด้วยซ้ำนะแต่บังเอิญว่าผมมีกิจกรรมที่ผมจะต้อง อ่าประคอง สนับสนุนพา เอฟ ซี เราไป ไหว้ไปฉลององค์ปู่ในสิ้นปีนะ จริงๆผมยังขี้เกียจจะทำช่องเลย คืออย่าไปหวังว่า YouTube มันจะ ทำเงินให้เราได้ เป็น passive income กินไปจนแก่จนเฒ่า ถ้าคอนเทนต์แบบนี้ไม่มีทางครับ คอนเทนต์แบบนี้ไม่มีทางที่ มันไม่ใช่สาธารณะมันเป็นแค่กลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะสร้างให้เรามีกินไปจนแก่จนเฒ่าหรอก คลิปแต่ละคลิปที่ออกไลฟ์แต่ละไลฟ์ที่ออกอ่ะพอจบไลฟ์ไปแล้วพอข้ามวันไปแล้ว มันก็ไร้ประโยชน์แล้ว จริงๆอ่ะสามารถลบทิ้งได้ยิ่งดี เออแต่ถ้าไม่ลบก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน เผื่อเขาจะเอามาเรามาฟ้องเออให้เขาไปขุดเอามาเพื่อเอามาฟ้องเพื่อเอามาประจานเราเอง เห็นไหม ไอ้ไหลพูดไว้เมื่อสองปีที่แล้วไอ้หนิงพูดไว้เมื่อสองปีที่แล้วเห็นไหมสุดท้ายก็มาประจานตัวเอง ถูกต้องไหม มันไม่ได้ประโยชน์ครับไม่มีใครไปย้อนฟังคุณหรอกเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ ถ้าคลิปนั้นๆน่ะเป็นคลิปแบบนี้สุดท้ายมันก็คือ ต้องกลับมา ต้องกลับมาทำร้ายตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเองเลย วันนี้คุยกับลุงด้วยเหรอ เอาจริงๆพี่สายให้นี้ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาบ้างไหมอ่ะ ไม่มีหรอกมีน้อย วันที่สามเจอกันโอเค สายๆนะพี่ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะพี่นะตอนเช้าอ่ะตอนเช้าเรา ตอนเช้าเราตอนแรกเรานัดกันเช้าใช่ไหมแต่ว่า ทาง เอ่อ ทางหัวหินเขามาช้าเออถ้าพี่ไปเช้าเกินเดี๋ยวพี่ไปรอนาน นะ ก็ผมก็ออกจากนี่ประมาณหกโมงอ่ะไปถึงโน่นประมาณเก้าโมงเดี๋ยวไปหาอะไร หากาแฟกาแฟกินรอ ออกจากนี้ประมาณหกเจ็ดโมงอ่ะเออออกจากนี้ประมาณหกเจ็ดโมง เห็นไหมเนี่ย พี่นาทีเนี่ย มาตัวเป็นๆเนี่ยเห็นนะมาตัวเป็นๆเนี่ยนะ เห็นไหม ใครจะมาบอกว่า ลุงจะเอาไอ้ไหล ขนาดพี่นาทีเนี่ย ทำประโยชน์สักขนาดไหนระหว่างพี่นาทีกับไอ้ไหลอ่ะ พี่นาทียังยังยังต้องบอกว่า หลัง อะไรนะหลังศาลฎีกาเออค่อยเข้าไปเห็นไหม แค่นี้ แค่นี้ พี่นาทีอ่ะยังต้องบอกว่าหลังศาลฎีกาค่อยเข้าไปเห็นไหม เออ <laughs> แล้วคิดหรือว่าไอ้ไหลนะที่โอ้โห ทำประโยชน์อะไรให้ลุงบ้างอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ แล้ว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 จะเอามาทำไมอ่ะเออ จริงนะถ้าป้าพูดวันนี้แล้วไม่มีใครหยุดนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ะ ผมว่าเลิกรักลุงรักป้ากันเถอะว่ะถ้าเกิดว่าป้าป้าพูดวันนี้แล้วไม่หยุดกันนะ นะ ถ้าไม่หยุดกันนะ ผมว่าเลิกรักกันเถอะว่ะ รักมาก็สร้างความลำบาก ใจให้เขาเปล่าๆ ว่ากันไหมอ่ะพี่นาทีคิดเหมือนผมไหม ถ้าป้าพูดขนาดวันนี้นะป้าบอกว่าผ้าที่เขียนนั้นน่ะเขาหมายความว่าไงอ่ะยังไม่เข้าใจกันเนี่ย ผ้าที่ลุงเขียนเนี่ยเขียนหัวใจเขียนสารพัดเขียนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้ายังไม่เข้าใจยังตีโจทย์ไม่ออกกันเนี่ย ผมว่าเลิกเถอะเลิกรักกันเถอะ เลิกรักลุงรักป้าเถอะว่ารักแล้วก็เขาไม่สบายใจนะถ้าเราจะรักใครเราต้องทำให้คนที่เรารักอ่ะเขาสบายใจ ไม่ใช่ รักใครแล้วก็ทำให้เขาต้องมาปวดหัวเพราะเราไปรักเขา เออ ใช่ไหม น้ำสาดที่หมายถึงอะไร ไม่รู้นะเออขนาดเขียนบอกให้รักกันแล้วยังไม่รักนะก็มีวิธีเดียวก็คือน้ำสาดแม่งเลย <laughs> เออ เออร้อนน้ำตาไหล เออ ไม่รู้นะทัวร์จะลงผมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมอ่ะผมว่าผมตีโจทย์ออกตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นแล้ว ใช่ครับพี่นาที ควรหยุดนะครับ ถึงจะไม่เลิกทะเลาะกันก็ควรหยุดน่ะ ไม่รู้จะขุดกันทำไม เออ นั่นแหละประมาณนั้นแหละอดิตเอ้ย ถ้าเรารักใครสักคนแล้วก็ทำให้เขาไม่สบายใจนะควรหยุดรักเขาละ เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากให้เรารักหรอกครับ ผมตีโจทย์นะพี่นาทีผมตีโจทย์วันแรกเลยนะตีโจทย์นี้วันแรกเลยนะแล้วผมพอผมเห็นป๊อปเนี่ยผม ผมเห็นลุงแล้วก็ลุงบอกว่านี่นะอิสระแคปไปเลยนะแคปไปเลยนะนี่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 รักกันรักกันรักกันเนี่ย ผมแคปเลย เออ <coughs> ผมแคปเลยแล้วผมก็เอามาขึ้นปกผมไลฟ์เลย รู้ป่ะผมโดนอะไรพี่นาที แม่งโลกสวย <laughs> เออ ไม่อยากให้คนทะเลาะกันเนี่ยกูโลกสวย <laughs> คือเขาจะเขาเขาต้องอยากให้โลกนี้เกิดสงครามตลอดเลยใช่ไหม เออเหมือนเหมือนไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้อะไรนะ <laughs> ไอ้อะไรนะ ไอ้ สงครามครูเสดใช่ไหมไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ อ่า เลบานอน เอ้ยไม่ใช่เดอะไรนะ ฮามาสกับอะไรนะชื่ออะไรนะ เออแล้วต้องรบกันอยู่งั้นนะทั้งปีทั้งชาติอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ ขายของช่วยลุงป้านั่นคือหน้าที่ของ เอฟ ซี ที พี นะ เอฟ ซี ที พี คือผู้สนับสนุน เออ เอฟ ซี ที พี คือผู้สนับสนุน ไม่ใช่ ผู้ที่เสี่ยมให้คนตีกัน เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจะจัดโปรช่วยผมขายด้วยนะพี่อ๋อเอาเลยจัดมาโลดเออ จัดมาแล้วก็เอ่อถ้ามันตีกรอบสี่เหลี่ยมได้ก็ส่งมาในไลน์ให้ผมได้เลยนะพี่นะ เราอะไปตีความหมาย เอฟ ซี ที พี ผิดไปนะเราจะตีความหมาย เอฟ ซี ที พี ว่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษเพื่อที่จะไปรบกับไอ้ เอฟ ซี อะไรนะ ไอ้ผู้เสียศูนย์อย่างเงี้ย นะ เราเราเราไปตีความหมายกันอย่างนี้ผิดนะ เราไปตีความหมายว่า เอฟ ซี ที พี ก็คือหน่วยรบพิเศษป่าหวาย เอ่อเพื่อที่จะไป ทำลายล้าง เอฟ ซี ผู้เสียศูนย์ เราไปตีความหมายผิดนะ เอฟ ซี ที พี ความหมายมันต้องเป็นกองหนุน เขาจะทำอะไรเราก็คอยสนับสนุน อ่าถ้ามีกำลังทรัพย์ ก็ใช้กำลังทรัพย์ ถ้าไม่มีก็ใช้กำลังแรงใจ คลิกได้ก็คลิกคลิกคลิกเออไม่ต้องผ่านไม่ต้องข้ามโฆษณา แค่นี้ก็เป็นผู้สนับสนุนแล้ว เอฟ ซี ที พี ตัวจริงแล้ว เอ่อยิ่งไอ้โกโก้มิวเนี่ยมึงเลิกใช้ เอฟ ซี ที พี ได้ละไอ้โกโก้มิวนะ เอฟ ซี ที พี ที่อะไรวะแม่ง เสี่ยมเขาตลอดเลย ต้องถูกอย่างเดียวเลย